Black cataract หรือต้อกระจกสีดำ เป็นต้อกระจกที่มีความรุนแรง นำไปสู่การตาบอดถาวร พบได้ไม่บ่อยนัก เพราะคนส่วนใหญ่จะได้รับการรักษาก่อนที่ต้อกระจกจะลุกลามไปจนถึงจุดนั้นได้ แต่ไม่ใช่กับครอบครัวของคุณยายจำปีวัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่ความยากจนกักขังไว้ให้ต้องอยู่ในโลกมืดไปพร้อมกับต้อกระจกสีดำ Chance for Sight ตอน Black cataract คืนวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากโรงพยาบาลกาบเชิง ชายแดนไทยกัมพูชา ทีมหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว เก็บเครื่องมืออุปกรณ์ผ่าตัดขึ้นรถบรรทุก พร้อมออกเดินทางต่อทันทีไปยังโรงพยาบาลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ และเตรียมการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนฟ้าสว่างเป็นกลางคืนที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากพี่ๆเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสำโรงทาบ เช้าวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ป่วยทยอยเข้าห้องผ่าตัดอย่างเป็นระบบตามแผนที่วางไว้ ทุกขั้นตอน เข้มงวดเรื่องความสะอาดและความปลอดภัย เมื่อออกมาจากห้องผ่าตัด ผู้ป่วยทุกคนได้เลนส์แก้วตาเทียมที่จักษุแพทย์ใส่ให้ และฝาครอบตาจากพยาบาล เพื่อปิดตาเอาไว้ มีเพียงคุณยายจำปีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีคนเดียวที่ได้ของแถมเพิ่ม เป็นชิ้นต้อกระจกสีดำ มอบไว้ให้เพื่อคุณยายจะได้นึกถึงวันที่ได้ชีวิตใหม่จากการมองเห็น หลังเปิดผ้าปิดตาออกเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยของการผ่าตัดอย่างละเอียด และอธิบายการปฏิบัติตนหลังผ่าตัด ผู้ป่วยทั้ง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน รวมถึงคุณยายจำปี มีการมองเห็นที่ดีขึ้น และไม่พบภาวะแทรกซ้อนใดๆ ต้อกระจกสีดำนี้อาจเป็นสัญลักษณ์แห่งความจำยอมต่อโชคชะตาของใครบางคน แต่หน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว จะไม่ยอมให้อะไรก็ตาม มาบดบังการมองเห็นของประชาชนคนไทย ที่ยังมีความหวังและลมหายใจ ภารกิจเพื่อมอบโอกาสในการมองเห็นนี้ขอขอบพระคุณ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช สำนักงานเขตสุขภาพที่ เก้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสำโรงทาบ อาสาสมัครและทีมงานทุกท่าน สายการบินแอร์เอเชีย ส่งโอกาสผ่านท้องฟ้าทำให้ใครๆก็มองเห็นได้ มูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา พันธมิตรผู้ร่วมขยายโอกาสในการมองเห็นสู่สังคมไทยทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ คุณตาคุณยายชาวอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ที่ไว้วางใจและรอคอยหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วด้วยความหวัง ไม่ใช่แค่บางคน แต่ทุกคนควรได้รับโอกาส Chance for Sight ร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็น